สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดรอบค่ำประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระและรับฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าเซอร์จิมแรดคลิฟมีแผนที่จะสร้างสนามเหย้าแห่งใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยทางด้านจิมแรดคลิฟต้องการให้สนามแห่งใหม่แห่งนี้เป็นเหมือนสนามเวมบลีย์ในทางตอนเหนือของอังกฤษซึ่งตั้งเป้าไว้ว่าจะบรรจุผู้คนได้ถึง 90,000 คนซึ่งว่ากันว่าเซอร์จิมแรดคลิฟไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับการที่จะนำเงินไปลงทุนในการซื้อผู้เล่นเข้ามาสู่สโมสรแมนยูแต่ทว่าเซอร์จิมแรดคลิฟมีความเชื่อว่าถ้านำเงินมาสร้างสนามแห่งใหม่เพื่อให้สนามแห่งใหม่แห่งนี้สามารถเทียบเท่าระดับโลกและเป็นสนามชั้นนำของโลกไปได้เนี่ยเหล่าบรรดาสาวกปีศาจแดงจะยอมรับกับสิ่งที่เขากำลังจะทำในอนาคตซึ่งการปรับปรุงและขยาย oldtrafford ขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ยังคงเป็นทางเลือกที่เป็นไปได้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังเหลือพื้นที่มากถึง 25% ที่ยังไม่ได้ใช้งานเลยอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าจิมแรดคลิฟจะมีอยู่2ตัวเลือกในการขยายสนามแห่งใหม่ของสโมสรแมนยูโดยตัวเลือกที่1นั่นก็คือว่าจิมแรดคลิฟอาจจะขยายสนามเก่าของ oldtrafford โดยจะใช้งบประมาณ800ล้านปอนด์ในขั้นต่ำและตัวเลือกที่2ก็คืออาจจะสร้างสนามแห่งใหม่ขึ้นมาซึ่งอาจจะใช้งบประมาณ 1,000 ล้านปอนด์ถึง 2,000 ล้านปอนด์ในการสร้างสนามแห่งใหม่โดยสมาชิกของ Ineos ก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันซึ่งบางคนก็บอกว่าให้ขยายสนามเก่าเพื่อลดงบประมาณไม่ให้บานปลายแต่บางคนก็บอกว่าให้สร้างสนามแห่งใหม่เพราะว่าการสร้างสนามแห่งใหม่นี้ก็มีมูลค่าใกล้เคียงกับการขยายสนามแห่งเก่าซึ่งพวกเขาเหล่านี้มองว่าอยากจะให้สนามแห่งเก่าแห่งนี้เป็นเหมือนมรดกของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเลยเพราะว่ามันเก่าแก่มากแล้วแหล่งข่าวเบื้องต้นยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าการสร้างสนามแห่งใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นทางด้านจิมแรดคลิฟอาจจะมีการขอเงินทุนจากรัฐบาลอังกฤษเพื่อสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่แห่งนี้และดูเหมือนว่าทางด้านเซอร์จิมแรดคลิฟก็ได้เข้าพูดคุยกับนายกเทศมนตรีของเมืองแมนเชสเตอร์เพื่อหารือในการสร้างสนามแห่งใหม่แห่งนี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าวจากเดอะเทเลกราฟนะครับที่เรามารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟุตบอลอินไซด์นะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตั้งค่าตัวของจาดอน sancho ไว้อยู่ที่ 40-50 ล้านปอนด์สำหรับการปล่อยตัวจาดอน sancho หลังจากที่เขาหมดสัญญายืมตัวกับดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็หวังว่าการที่ sancho ไปอยู่กับดอร์ทมุนด์เนี่ย sancho จะสร้างผลงานได้เป็นชิ้นเป็นอันและจะดึงดูดสโมสรทั่วยุโรปให้มาสนใจนักเตะรายนี้ซึ่งสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพยายามขายจาดอน sancho ให้ขาดทุนน้อยที่สุดนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Star นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรอัลนัสเซอร์สโมสรจากซาอุดิอาระเบียต้องการเซ็นสัญญากับราฟาเอลวารานและยินดีที่จะทำข้อเสนอกับราฟาเอลวารานซึ่งจะให้ค่าเหนื่อยราฟาเอลวารานสูงถึง50ล้านปอนด์ต่อปีซึ่งทางราฟาเอลวารานนั้นก็คาดว่าจะออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากไม่ค่อยจะลงรอยกับผู้จัดการทีมอย่าง eriktenhak ที่จับเขาเป็นผู้เล่นตัวสำรองนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเมลสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรอัลฮิลาลสโมสรจากซาอุดิอาระเบียโปรลีกเตรียมที่จะพยายามยื่นข้อเสนอให้กับ bruno เฟอร์นันเดสอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์หลังจากที่พวกเขาล้มเหลวในการคว้าตัว bruno เฟอร์นันเดสในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของดอบโรซันนะครับที่ออกมารายงานว่าเซอร์จิมและคีฟและทีมงานวางแผนที่จะซื้อตัวนักเตะในช่วงเดือนมกราคมโดยจะเน้นไปที่ผู้เล่นที่กำลังจะหมดสัญญากับสโมสรนั้นๆโดยเหตุผลที่จิมและคีฟกระทำแบบนี้ก็มาจากว่า 1. แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงจำเป็นต้องระมัดระวังในการใช้เงินตามกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกและกฎการเงินของยูฟ่า 2. แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องมองไปที่นักเตะใกล้จะหมดสัญญาเพราะว่าจะสามารถซื้อตัวได้ในราคาที่ไม่แพงนักโดยนักเตะบางคนที่ใกล้จะหมดสัญญากับสโมสรนั้นๆก็จะมีรายชื่อดังนี้ 1. โยชัวคิมมิด 2. โจนาธานเดวิด 3. เกเฟนตูรามและ 4. อันฟอโซเดวีซึ่งรายชื่อทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าววันนี้ก็คือนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญากับสโมสรนั้นๆนะครับขอแถมให้อีกคนนึงแล้วกันนะครับนั่นก็คือราบิโอของยูเวนตุสที่อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นอย่าง United Snap News นะครับที่ออกมารายงานว่าทุกคำด่าทุกคำวิจารณ์ของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอังเดโอนาน่ารับรู้ทุกอย่างและเจ้าตัวนั้นก็จะเก็บคำด่าคำวิจารณ์เหล่านี้เพื่อมาผลักดันให้ตัวเองนั้นเล่นดีขึ้นซึ่งทางอังเดโอนาน่าก็ได้รับคำแนะนำจากแฮร์รี่แม็กไวร์คนที่เคยผ่านจุดนี้มาแล้วและสามารถเอาตัวเองกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้งนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของซามูเอล ละเคิร์นะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อมั่นในตัว eriktenhak มากๆและเชื่อว่า eriktenhak เนี่ยเป็นโค้ชที่จะพาสโมสรแมนยูกลับขึ้นสู่จุดสูงสุดอีกครั้งได้ถ้ามีเวลาให้เขามากพอและผลงานนัดล่าสุดของ eriktenhak ก็ทำให้บอร์ดบริหารแมนยูคิดว่าพวกเขาควรที่จะสนับสนุน eriktenhak อย่างเต็มที่และควรเสริมผู้เล่นให้กับ eriktenhak เพื่อเป็นตัวเลือกในการใช้งานให้กับเขาต่อไปนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Manchester Evening News นะครับที่เรามารายงานว่าโจ ลูวิสนะครับอดีตผู้รักษาประตูของอาเบอร์ดีนวัย 36 ปีกำลังฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งปัจจุบันนี้ผู้รักษาประตูรายนี้นะครับก็เป็นผู้รักษาประตูที่ยังไม่มีสังกัดเพราะว่าเขาเพิ่งแยกทางกับอาเบอร์ดีนในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับอย่างไรก็ตามปัจจุบันนี้ผู้รักษาประตูรายนี้ก็กำลังฝึกซ้อมกับนักเตะของแมนยูไม่ว่าจะเป็นชุดอะคาเดมี่และก็ไม่ว่าจะเป็นนักเตะชุดใหญ่นะครับทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมผู้รักษาประตูรายนี้ได้มาฝึกซ้อมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่ไหมครับเพราะว่าผู้รักษาประตูรายนี้นะครับได้ขอเข้ามาฝึกซ้อมในปีที่แล้วแล้วก็มีการพูดคุยกับสตาฟโค้ชแมนยูรวมถึงยังมีการพูดคุยกับ eriktenhak อีกด้วยและการพูดคุยนั้นก็เป็นไปในทิศทางเชิงบวกเลยทำให้ผู้รักษาประตูรายนี้ได้เข้ามาฝึกซ้อมที่แคดิงตันนะครับสื่อเบื้องต้นอย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับก็ยังได้ตั้งคำถามอีกว่าจะเป็นไปได้ไหมหากโจลูวิสนะครับสามารถสร้างความประทับใจให้กับ eriktenhak ในช่วงฝึกซ้อม eriktenhak อาจจะมอบสัญญาระยะสั้นให้กับเขาก็เป็นไปได้ซึ่ง eriktenhak ก็เคยทำมาแล้วในกรณีของจอห์นนี่อีแวนที่เขาขอมาฝึกซ้อมในช่วงปีที่แล้วและสามารถสร้างความประทับใจให้กับ eriktenhak จนได้รับสัญญา1ปีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในที่สุดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจไปเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกดังนั้นนะครับผมอยากให้พวกเราสาวกปีศาจแดงทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ทีมปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือเราสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ